งวดที่แล้วนี่ถูกจักใบ
ได้3ใบจ้ะ
สามใบ
จ้ะ สองตัวใบหนึ่งสามตัวสองใบจ้ะ
สองตัวใบหนึ่ง สามตัวสองใบเลขหน้างวดนี้
งวดนี้ก็ ถูกคนมีโชคมีลาภก็ถูก <laughs> มันถูกคนกับรัฐบาลบ่มีใจ
<laughs> โอ้ย
เองติ
คนลูกค้ายังแต่ว่าเลื่อนบ่เลื่อนบ่อยู่
อืม
เลื่อนบ่เลื่อนงวดนี้บ่เลื่อน
บ่เลื่อนบ่เลื่อน
บ่เลื่อนเด้อ
งวดนี้บ่เลื่อน
คันเลื่อนแม่ค้าก็จบ
จ้ะ
เนาะ
เท่านั้นนะ
เออ
จบเลยแล้วแม่ค้าเนาะ
เลื่อนแม่ค้านี่จบเลย
เอาแต่ขายได้แล้วมันขายได้แล้วดิ
แม่นว่า
เออ
แต่คนที่ซื้อนี่แล้วไว้ค้างไว้อยู่
เออ
สิซื้อคือกันแม่ค้าตีว่าจบคันแม่น
แม่ค่ะก็สิแซ่
เนาะ
เลื่อนนะ
เด้
แซ่แม่ค้าก็แซ่ขิน ถ้าเลื่อนตอนนี้ก็คือหมดเลยล่ะบ่มีไผมาซื้อ
ไป
ตอนนี้ถ้าเลื่อนตอนนี้โอ๊ยแม่ค้า
ไปเริ่มอีกก็จบเริ่มต้น
เนาะ
ไปเริ่มต้นใหม่ก็
ใหม่
ไปเริ่มต้นใหม่
หาทุนใหม่ติเนาะ
แต่ว่าสามงวดอาจจะมีการเลื่อน
เออแต่งวดนี้บ่เลื่อนดอกเนาะ
แต่ว่า บ่เลื่อนงวดนี้บ่เลื่อน
จ้ะ
หาได้ยังบ่นี่หากว่า
ได้แล้วเอาใส่กระเป๋าไว้แล้ว
บ่งวดที่แล้วนี่ถูกจักใบ
ได้3ใบจ้ะ
สามใบ
จ้ะ
ถูกเลขมีหยังถูกเลขหน้าและเลขหลัง
804
804
924
924
จ้ะ
ถูกเลขมีหยังคือจังหลายแท้
กับ19
กับ 19อ๋อสามใบ
จ้ะ จ้ะ
เลขสองตัวนะ
สองตัวใบหนึ่งสามตัวสองใบจ้ะ
สองตัวใบหนึ่ง สามตัวสองใบเลขหน้าหรือเลขหลัง
จ้า เทิงหน้าเทิงหลัง
อ๋อสามใบมันหมานตัวนี่
จ้ะ
แม่ขาหมานงวดนี้ได้เหรอ
มาแน่พ่อแม่ค้า
งวดนี้ บ่รู้คือกันแบบว่า มันเหลือที่70แหม70แต่มันเป็นเลขเขาออกแล้วเขาก็บ่ค่อยมัก แต่
มันเลขบ่มัก
มันออกเลขหน้านำ
อ๋อ
ก็เลยได้
ก็เลยได้
จ้า
งวดนี้
งวดนี้ก็ เอาไว้หลายใบอยู่วะ
เอาไว้ละ <laughs> เอาไว้หลายใบอยู่แม่นบ่
เออ
เอาไว้จักใบเอามาเมืองนี้มาเมืองนี้
บ่
เอามาเมืองนี้เอามาเมืองนี้
อยากอายเขาโอ๊ยมันสิเคลื่อนน่ะเนาะโอ้พอแล้ว
อุ้ยสิเป็นหลักอายมีหยัง อุ้ยบ่เคลื่อนบ่เคลื่อน
บ่
เพื่อคนได้สื่อตาม
บัดมันออกแล้วจั่งสิเว้าให้ฟัง
โอ้ยเนาะเอามาจักใบมึงเอามักเลขตัวใดเอา
มัก47 จ้ะจ้ะ
มัก 47 47นี่มัก เลขมักเลยเนาะฝันหรือว่าจังไดบ่ก็ยังว่า47 นี่
ก็บ่ฝันหักมักนะ
เป็นเลขมัก
แบบว่ามันดัง
ตั้ง
64เราก็มัก47 74จั่งซี้นะ
อ๋อ
จ้า ก็เลยมักนะ
เป็นเลขดังมาได้ไสอ่ะ
เลขพ.ศ.แหม
เลขพ.ศ.
จ้า
47นี่นะ
64 แต่เราไปมัก47
อ๋อ64
74นะจ้ะ
อ๋อแต่มัก
จ้า
7447เลขพ.ศ.แต่ซื้อขึ้นไว้จังซี่เนาะ
จ้ะ
อ๋อซื้อขึ้นไว้ก็บ่แน่เด้เนาะ
ก็บ่แน่วันที่17วันครูวันเลขออกมันก็เคยออกได้
มันมีติด คิดว่ามีติด7บ่
จ้ะคิดว่ามี7อยู่ได้ฝัน
อ๋อ
ฝันจั่งซี้
ว่า
เคยว่ามี7 อันยายว่าเองนะ
ยายว่าเนาะ
เออ
ยายว่าเองยายก็บอกว่ามีติด7แท้
มีติด7จ้ะ
ซื้อ4774ไปเลย
จ้ะ
ถ้าพศปีนี้ก็คือ6
64จ้ะ
64แต่เอาซื้อ
มัก
74
จ้ะ
เป็นเลขมักนำ
จ้ะ
ซื้อขึ้นไว้เลยแต่มันบ่ออกตรงๆดอกไอ้64อะเนาะ
จ้ะ จ้า
เออ
ออก45
มันจะออก45โอ้ยทั้งคุณบ่ออก45นี่
<laughs>
แน่ใจเนาะ4554
มักไว้
มักไผมักมันแล้วเนาะ
มาเอาเด้อนี่มีอยู่45กับ 54นี่
เออ
โอ้ยได้หลายแล้ว
ได้หลายแล้ว
10 ใบแล้ว45
ยาย
46
ว่า
ต้องมัก 45
74 ล่ะอ้าวยายบอกว่า 74ซื้อไว้หลายใบแล้วนะบ่ยอมให้เบิ่งย่านแต่มันเคลื่อน
ยายมัก 74 47 เบิ่งจั่งใดมันสิเคลื่อนเนาะ
โอ้ยย่านแต่มันเคลื่อนเนาะ
<laughs>
เออโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับขอให้มันหมานเด้อจ้ะ
มันสิเคลื่อนจ้า อ้อ จ้า
โอ้บ่ให้เบิ่งย่านแต่มันเคลื่อน
ให้โชคดีปีใหม่เถอะ
โชคดีปีใหม่นำแม่นบ่เอ้าบอกมาโชคดีปีใหม่ให้คนที่ชมอยู่เป็นจังได
จ้ะ จ้า
ถูก
โชคดีปีใหม่ค่ะลูกค้าเทิงแม่ค้านี่แหละ
อ่า
ปี64ตลอดปี64อะมีแต่เฮงๆๆ
ครับ
อันเจ็บอันจนอย่าสิ มีเถอะให้มันผ่านไปให้มีแต่เฮงๆๆนะคะ
เดี๋ยวสินไปเด้อวัดดี
อันที่เฮงๆนะคะ
จ้าให้มี
ให้แล้วนี่แล้วศีล
จ้าให้แล้วหนี้แล้วสินพ้นหนี้พ้นสิน
ขอให้ถูกหวยทุกคนเนาะ
จ้าขอให้ถูกคนมีโชคมีลาภก็ให้ถูก <laughs> มันถูกคนกับรัฐบาลบ่มีใจ
<laughs> โอ้เดี๋ยวหลอดทำบ้านผมมีใจถูกทุกคนเนาะเอา
เออ แล้ว จ้าเอา
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ให้เฮงๆค่ะ เอ้า